ทางนี้ออกเครือแล้วครับนี่ครับ ป๊าดครับออกเครือมาแล้วครับทางนี้ เริ่มเป็นเครือแล้วครับนี่ครับเริ่มออกเครือมาแล้ว อีกจักน้อยก็สิ ออกหน่วยแล้วครับผม จักน้อยก็สิมีหน่วยแล้ว ทางนี้ก็กำลังตรงเนาะครับ นี่ไหมครับ ไร่นาสวนผสมของเฮาครับ นี่แหละครับ การที่เฮาปลูกอยู่ปลูกกิน อย่างน้อยเนาะครับ เฮาปลูกแนวใดเนาะครับ เฮาก็ได้กินแนวนั้นแหละครับผมนี่ครับ เป็นเครือแล้วครับทางหนึ่งก็เริ่มตรง <laughs> อ้าวครับผมทางนี้ไหมครับผม เครือตรงแล้วนะครับ เครือตรงแล้วครับนี่มัดไว้เห็นไหมครับนี่ เครือตรงแล้วครับนี่ มัดไว้นี่ <laughs> เริ่มตรงแล้วครับ ทางนี้อีกเครือหนึ่งเนาะครับนี่ครับ ทางนี้อีกเครือหนึ่งครับผมถูกตัดไปแล้วครับนี่ นี่ครับผม ถูกตัดไปแล้วครับนี่ ทางนี้ก็ถูกตัดแล้วนะครับผมก็ขอบคุณ เพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามา ทักทายกันเด้อครับผม ไร่นาสวนผสมของเฮานะครับปลูกแนวใดเฮาก็ได้กินแนวนั้นแหละครับผม ขอบคุณครับ